เรามาคบกันไหมแล้วเรามารักกันไหมลองไหมลองแล
ฮัลโหลจำได้ไหมคะวันก่อน
แล้วเรามาคบกันไหมแล้วเรามารักกันไหม
ที่ กดชาถ่ายในส่วนของผักกาดเขียวนะคะ
ลองไหมลองแล
อันนี้จะเป็นอีกกระถางหนึ่งนะคะ
เธอไม่รู้จักฉันฉันไม่รู้จักเธอพูดอย่างนี้ได้ไงเธอพูดอย่างนี้ได้ไง
ที่กำลังเจริญเติบโตนะคะผักกาดเขียว อันนี้แมลงไม่ค่อยกินนะคะ เพราะว่าเราปลูก
มาเฮาฉันเจ้าชู้มาเฮาฉันทีก็โอละนอละนอ
ไม่ได้ใช้สารเคมีหรือยาฆ่าแมลงอะไรเลยนะคะ ปลูกด้วยดินธรรมชาติค่ะ
ไม่ได้โกรธได้เกลือเพราะมันเรื่องไม่จริงไม่ใช่ผู้ชายลันลา
นี่นะคะจะเป็นผักกาดเขียวกำลังเริ่มโตนะคะ
อยากไม่รักสักคนพอมาเจอหน้ามนก็โดนกล่าวหา
ก็อันนี้ก็สามารถ ถ้าโตขึ้นได้นะคะนี่จะเป็นมะนาวนะคะ นี่จะเป็นมะนาวลูกใหญ่นะคะ
อยากจะร้องบอกว่าโตยโต
หรือว่าเรียกว่ามะนาวควายนั่นเองนะคะอันนี้ก็ปลูกในกระถางเช่นเดียวกันนะคะ
ยโตย โต ย อาโตยอาโตยโต
นี่นะคะ พืชผักสวนครัวค่ะ
ยโต ยโตยโตย
โดยที่ไม่ต้องใช้สารเคมีฆ่าแมลงเลยนะคะ ธรรมชาติล้วนๆค่ะ